ลูกค้าเลือกได้ เปิดทุกวันสามโมงเย็นจนถึง สองทุ่มนะครับ มาช้าหมดนะครับ ก็มาประมาณหกโมงครึ่งพอดีครับห้าโมงก็ดีเหมือนกันครับนะครับ หาที่ไหนไม่ได้เห็นไหมย่างร้อนๆเลยอร่อยนะครับ นี่นะครับ มี น้ำจิ้มรสเด็ดหอมเจียวข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับปากใต้นครศรีธรรมราชอร่อยครับห้าบาทสิบบาทเหมือนเดิม มีหลายหน้านะครับ <laughs> มีหลายหน้าร้อนเลย ลุงบอกว่าอันไหนไม่ร้อนบอกลุงได้ สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ ก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้บรรยากาศตลาด ลูกค้ากำลังทยอยเดินเข้ามาซื้อกับพงกับข้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดู ของกินในตลาดเหมือนเดิมเขามีอะไรมาบ้าง อะไรน่ากินบ้างนะครับ ร้านไหนน่ากินบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ร้านลูกชิ้นจังพ่อครับเหมือนเดิมครับ ก็จะมีลูกชิ้นปลานุ่มปลากรอบนะครับไส้กรอกแดงในตำนานนะครับทอดที่ร้อนๆเลยนะครับ ก็มีผักด้วยนะครับ แช่ในน้ำแข็งอบน้ำแข็งไว้มีแตงมีผักกาดหอมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนครับ หน้าตลาดเลยนะครับ ตรงข้ามร้านก็จะเป็นร้านลุงนวลผักสวนกล้วยสวนผักสวนนะครับเป็นของสวนมาจากคลองเก้านะครับ มาไกลเลยนะครับคลองเก้า ก็จะเป็นของสวนของบ้านนะครับ เพราะลุงเขามีสวน ก็จะมีมะพร้าวมีขนุนวันนี้ขนุนน่ากินมากครับ ขนุน มีมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มีกล้วยครับ กล้วยนี่เพิ่งมาเลยป้าสวัสดีครับ ป้าเขาบอกกำลังปอกกล้วย โทรทุนได้นะครับ ตลาดครบวงจร ตรงข้ามก็จะเป็นร้านยายครับไข่ร้านยายขายดีครับ สวัสดีครับพี่การ กำลังทำอะไรครับ ก้มๆเงยๆ <laughs> กำลังกำลังเอ่อดูไข่ ก็จะมี ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะไข่เป็ดนะครับ ไข่ไก่มีตั้งแต่เบอร์ศูนย์ตรงถึงเบอร์สี่นะครับ ขายทุกวันแปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครึ่งเลยนะครับ ก็จะมีถุงมีเครื่องครัวมีอะไรได้มาได้เลยนะครับ เช้าเช้า ยาวไปถึงนู่นนะครับ ร้านยาย ตรงนี้ก็เป็นป้าหนู
หยิบให้ไหม
ตรงข้ามก็จะเป็นร้านป้าหนูนะครับข้าวต้มใบเตย วันนี้มียำปลาดุกฟูแล้วนะครับ ชุดใหญ่ๆเลยสี่สิบห้าบาทชุดใหญ่มาก มีผักมีน้ำยำให้ด้วย แล้วก็เป็นข้าวต้มใบเตยนะครับ ก็จะมี ยำไข่เค็ม อ่ายำ ยำเขาเรียก
ไชโป๊
ยำเชโปนะครับ
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
ไชโป๊หวานผัดไข่
ใช้ไผ่ <laughs> ใช้โปหวานผัดไข่แล้วก็ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็ม
ร้านปลาดูก็เปิดทุกวันนะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับ ตลาด เปิดทุกวันนะครับเดินขึ้นไปวันนี้เต้าถึงน้ำลำไยหยุดร้านยายก็จะมีนี่ด้วยครับ ขนมจีนนะครับขนมจีน ขนมจีนของสดนะครับมีหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินตรงขึ้นไปก็จะเป็นขนมหวานนะครับร้านพี่เจี๊ยบ ขนมหวานสิบถุงละสิบบาทนะครับขนมหวานสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบก็จะขายข้าวสารด้วยนะครับหนีข้าวสารด้วยโทรสอบถามแม่ค้าได้เบอร์โทรนี้นะครับ ข้าวก็จะมีข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวเสาให้นะครับ ข้าวข้าวกล้องข้าวเหนียวนะครับมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ น้ำเย็นๆตรงนี้จะเป็นข้าวนึ่งนะครับพี่ชาชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำนะครับ ขายทุกวันครับ มีข้าวหอมมะลินะครับนี่ตามราคานี้ได้เลย
สั่งไอ้อย่างมัน
นึ่งร้อนๆหุงร้อนๆนะครับมาอุดหนุนได้ อันนี้ก็เป็นโรตีคุณหนูนะครับโทรสอบถามได้เบอร์โทรนี้นะครับ หวานหอมกรอบอร่อยสวัสดีครับ โรตีอร่อยนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาเข้าคิวรอแล้วนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งไว้ โอ้โห ร้านนี้ต้องมีออเดอร์ตลอดนะครับพอมาถึงนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับต้องรีบๆมาซื้อนะครับเมนูก็จะตามนี้เลยนะครับนี่เมนูตามนี้เลย เข้ามาก็ต้องรอหน่อยนะครับมีคิวมีคิว ตรงนี้ก็ป้าแหม่มนะครับป้าแหม่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เอามาสิบไม้
วันนี้ สิบไม้
เหลือห้าไม้
เหลือห้าไม้ อย่าให้สิบสิบไม้แล้วเหลือสิบเอ็ดไม้นะ
เดี๋ยวเหลือสิบเอ็ดไม้
<laughs> ป้าแหม่มก็จะหมูปิ้งนมสดนะครับร้อนๆเลย
แล้วก็ทอดมัน
แล้วก็ทอดมันนะครับ
อร่อยในสามโลก
อร่อยในสามโลกครับ
ข้าวข้าวต้มมัดตะมุตะมิ
อ๋อข้าวต้มมัดตะมุตะมินะครับ
ค่ะคุณครูคุณครูคหกรรมทำมาฝากขาย
มินิมินิ อ๋อโอเคป้าแหม่มก็เปิดทุกวันนะครับ อร่อยทุกวันเช้าเย็นครับฝั่งนี้ก็เป็นสวัสดีครับพ่อค้าแนะนำหน่อยครับ
ครับ อันนี้เป็นส้มเขียวหวานครับ
วันนี้
ตัวนี้
โอเค
โลละสี่สิบบาทเลยครับ หวานมากอันนี้ ตัวนี้เป็นโชกุนภูเรืองครับ หวานกลิ่นหอมส้มมากตัวนี้
เออ
แล้วก็ตัวนี้เป็นชมพู่เพชรครับ หวานกรอบฉ่ำครับตัวนี้ อร่อยมาก
โอเค ขายขายกี่โมงบ้างครับ
อ่า
เปิด
ตั้งแต่หกโมงเลยครับ
หกโมงจนถึง
หกโมงจนถึงประมาณสามทุ่มครับ
โอเคหกโมงจนถึงสามทุ่มนะครับเราจะมาเจอพ่อค้าได้พ่อค้าน่ารักมาเฝ้าทั้งวันครับมาอุดหนุนได้
ประมาณนั้นครับ
ตรงข้ามก็จะเป็น เครื่องแกงใต้นะครับวันนี้มี สวัสดีครับพ่อค้ามาแล้วนะครับมาหลายรอบแล้วไม่เจอเลยนะครับ มีกะปิกุ้งแท้นะเผ็ดเผ็ดใต้นะครับแล้วก็ส้มใต้ครับนี่ ลูกค้าโทรสั่งได้นะครับเบอร์โทรมีให้นะครับ มีลูกเปียงนะครับ ลูกเปียงใบเหลียงโอ้ยสดๆเลยเพิ่งมานะครับเนี่ย เพิ่งมาเนี่ยไตปลาไตปลานี่อร่อยครับไตปลาภาษามีแบบเป็นไอ้นี่เลยนะครับแบบเป็นห่อ อ๋อเป็นกะปิเหรอครับ อ๋อกะปิปลากะปิกุ้งอ๋อโอเคโอเคอันนี้กะปิปลานะครับกะปิปลา ภาษาเหมือนเดิมครับอร่อยอร่อยนะครับมาอุดหนุนได้ อืมวันอาทิตย์จะมีของเยอะ วันนี้วันวัน วันอังคารครับก็จะของน้อยๆหน่อย มาตรงนี้ก็เป็นพี่นกเอี้ยงนะครับ สวัสดีครับพี่นกเอี้ยง ทอดมันทำเองครับถึงทอดร้อนๆเลย ร้อนทั้งร้อนทั้งหม้อทอดร้อนทั้งอากาศ แล้วก็มีปลาเห็ดนะครับแล้วก็ เห็ด ถุงทองนะครับ แล้วก็มี ปลาซาบะนะครับ ข้าวปลาซาบะข้าวหน้าหมูซอสญี่ปุ่นข้าวหน้าไก่เทริยากินะครับผัดผัด ยากิโซบะหมูไก่นะครับเห็นไหมพี่ก็ทำทุกวันเลยอร่อย หอมมากเลยครับ พี่เขาก็เปิดทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้นะครับสามโมงเย็นจนถึงทุ่มนะครับสองทุ่มประมาณนี้นะครับ สั่งแม่ค้าพ่อค้าได้ หน้าตอนนี้กำลังร้อนระอุเลยครับ ตรงข้ามก็จะเป็น
ขนมกุ้ยช่ายจ้ะทำเองยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ข้าวมันไก่จุดไหหลำป้ามนเหมือนเดิม
จ้ะเมนูพิเศษเมนูเพิ่มเติมมา
ป้ามนคนเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยขึ้นกว่าเดิมครับสวัสดีครับป้ามน
เป็นของทานเล่น วันนี้มีก๋วยมีขนมกุยช่ายเพิ่มเติมมานะจ๊ะ
มีอะไรนะโอ้สวยมากเลย
กุยช่ายอ่ากล่องละยี่สิบห้าบาท
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้า
กุยช่ายสาคูนะคะแป้งใช้แป้งสาคู
โอเคเอาเนี่ย ชิมก่อนเพื่อนเลยเอาก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ย
แป้งสาคูนิ่มมาก
โอเค มาหนึ่งกล่อง ลองก่อนเราต้องลอง เอฟ ซี มาได้นะครับของป้าเขายี่สิบห้า
ค่ะ
สามสิบนะครับ ขายไม่แพงนะครับ ลูกค้าอยากกินแบบไหนก็สั่งแม่ค้าได้จะเอาพิเศษไม่พิเศษ พิเศษคูณพิเศษก็มีครับ
ค่ะ
ครับ สีน่ากินมาก
แป้งสาคูอร่อย
ครับ
ลูกค้ามาตามหากันเลยทำลองทำ
โอเค ลองทำดูแล้วสวยมากเลย
อ่า ใช่ลูกค้าชอบอีกต่างหากขายได้ดี
ครับมาอุดหนุนได้นะครับป้ามนก็เปิดทุกวันครับหน้าตลาดเลย
ค่ะ
หน้าตลาด
ยี่สิบห้าบาทเองครับ
ยี่สิบห้าบาทตรงนี้ก็ชา ชานมไข่มุกสิบบาทยี่สิบบาทน้องแม็กน้องแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องแม็กก็จะมาสามโมงเย็นนะครับจนถึง ทุ่มเกือบสองทุ่มนะครับ เป็นชานมนะครับโกโก้ชานมชาเขียวน้ำแดง มะนาวโคล่านะครับก็จะมีท็อปปิ้งให้ด้วย
มีสิบบาทกับยี่สิบครับ
มีสิบบาทกับยี่สิบนะครับลูกค้าเลือกได้นะครับ อร่อยอร่อยครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับเดี๋ยวไปตรง ตรงซอยนู้นดีกว่าเพราะว่าซอยนี้เราไปเมื่อวานเรามาซอยข้างหน้าดีกว่า ซอย Coffee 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 ปั้นน้ำเป็นตังร้านพี่เก๋นะครับเป็น coffee ชาสด กาแฟนมสดผลไม้ปั่นนะครับชานมมีหมดครับ เปิดทุกวัน สิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับอยากกินก็เรียกพ่อค้าได้กดกริ่งได้มีกริ่งให้กดนะครับกดได้เลยครับกด กดกริ่งได้พ่อค้าจะมานะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นโอ้โหนี่ครับ สลัดผัก สลัดโลนะครับ ข้าวโพดคลุกเนยนะครับสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับแม่ค้า มาแล้วสลัดเราน่ากินมากครับ มีสลัดโลนะครับ ปูอัดทูน่านะครับลูกค้าเลือกได้เปิดทุกวันสามโมงเย็นจนถึง สองทุ่มนะครับ มาช้าหมดนะครับก็มาประมาณหกโมงครึ่งพอดีครับห้าโมงก็ดีเหมือนกันครับ อันนี้เป็นสลัดผักนะครับ สลัดผักน่ากินมากพี่ก็ทำแบบนี้เลยครับ หน้าตลาดเลยเดินตรงเข้ามาก็เจอเลยครับซอยที่สามหน้าตลาดเลย ร้อนๆ ตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะครับข้าวโพดสุก นี่ พี่เขาบอกร้อนมากต้องต้องเพิ่มน้ำหน่อย <laughs> อากาศร้อน <laughs> ตรงนี้ก็พี่น้ำค้างเรามาแล้วมาไม่เจอสักคลิปเลยสวัสดีครับพี่น้ำค้างขนมไทยครับ มาแล้ววันนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้มีขนมต้มกับข้าวต้มจ้า
มี ขนมต้มนะครับกับข้าวต้ม่นะครับ
ใช กับข้าวต้มมีไส้ถั่วกับไส้กล้วยค่ะ
อ๋อใช่ตัวครับด้วย
หมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
ชุดละยี่สิบนะครับอันนี้ กล่องละยี่สิบเหมือนกันอันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ก็ทำเองหมดเลยนะครับขายทุกวันเหมือนกันครับ
จ้า
อร่อยอร่อยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันครับ มาตรงนี้ก็เป็นที่ นางยำแหนมสวัสดีครับพี่นาง
เราหมดเลย
อันนี้เป็นอะไรนะครับเป็น
ไก่ตุ๋นค่ะเกาเหลาไก่ตุ๋นมะระ
ไก่ตุ๋น โอ้โหไก่ตุ๋นมะระโอ้โหน่ากินมาก
ลุงเอากี่ถุงข้าววันนี้ ไวๆนะ
อร่อยนะซื้อเส้นไว้รอเลยลูกค้าซื้อเส้นไว้รอเลยอร่อยมากสวัสดีครับพ่อค้า
ดีครับ หมดแล้วหมดเลยนะมาร้านนี้นะครับ ลูกค้าหมดก่อนนะครับ
ครับ <laughs> วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีกะเพรา ก็ดูผัดกะเพรา
กับกะเพรากะเพรา
กะเพราปลาดุก
ปลาดุกแล้วก็
ผัดหอยลาย
หอยลาย
ไก่นี่ผัดพริกถั่วกากหมู
ครับ
ผัดผัก
ผัดผัก
เกี๊ยวหวานเนื้อปลา
เขียวหวานเนื้อปลา
ต้มแซ่บเครื่องในหมู
ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับอุดหนุนได้แล้วก็นี่ครับ signature ของร้านก็จะเป็นยำแหนมนะครับสั่งได้เลยอร่อยอร่อยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
เอาลูกค้าหมดก่อนทุกทีเลย
<laughs> <laughs> ลูกค้าหมดก่อนนะครับ แต่วันนี้ลูกค้าไม่น่าจะหมดก่อนผักกับข้าวน่าจะหมดก่อนครับวันนี้รีบๆมาเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นป้าสาครนะครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมีส้มมี มะม่วงครับข้างหน้ามะม่วงนะครับส้มนะครับ พุทรานะครับ เห็นไหมครับสวัสดีครับแม่ค้า แม่ค้าบอกร้อนมากเลยมีแอปเปิลลูกค้าเลือกได้นะครับมีหมดมีหมด มาตรงนี้ร้านต้มยำทำเงินทำเพลงครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
วันนี้ต้มยำก็อร่อยเหมือนเดิม อร่อยทุกเมนู อร่อยอะไรนะครับอร่อยทุกวัน
ให้ครบเลยเนี่ย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
โอเคอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เพราะสูตรเปลี่ยนไปทุกวันครับ
ก็ใส่ทุกทุกอย่างมั่วตัวเลยค่ะใส่แล้วใส่อีก
ใช่ใช่เปลี่ยนไปทุกวัน เนี่ยครับลูกค้าเลือกได้นะเนี่ยถ้วยเนี่ยสั่งแม่ค้าไว้ได้เลย ต้มถึงใจ จะเอาจัดหรือไม่จัดครับ แม่ค้าบอกว่าจัดจัดแต่ดี <laughs> อุดหนุนได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นน้องแฮมอาหารเหนือ ร้านนี้สดใสมากเลยอยู่ในกล้องสดใส
สุดๆโอ้โหสดใสสุดๆ
สดใสมากสีสันสวยงามสดใสเลย
สี่สิบครับ
นี่มาอุดหนุนได้น้องแฮมเปิดทุกวันนะครับอาหารเหนือเจ้าเก่าเจ้าเดิมร้านเดียวในตลาดอร่อยที่สุดในปทุมธานี
โอ้
<laughs> อ้าวต้องต้องอย่างนี้สิอร่อยที่สุดในปทุมธานี ไม่มีร้านไหนแล้ว นี่ไส้อั่วน้ำพริกอ่อง
พี่ดีนะที่สั่งไว้เกือบหมดแล้ว
จริงเหรอ นี่ครับ เกือบจะหมดแล้วเลย
ผมรีบตักไว้ก่อนเลยกลัวไม่ใช่อะไรหรอกกลัวหมดหมด
เห็นไหมลูกค้า
ยำผักเงือกนะพี่พี่พงศ์ปีหนึ่งมีรอบเดียวนะนะ special
เหรอ อ๋อยำผักเงือกโอ้โหปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้า ต้องบอกต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับเห็นไหมหมดก่อน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับยำผักเงือก ต้องมาร้านนี้หนึ่งปีหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ข้างๆครับ ข้างๆก็จะเป็นแซ่บนัวอาหารอีสานนะครับจะมีวันนี้มีลาบหมูนะครับขอบคุณแม่ลาบหมูลาบเป็ดลาบหมู
มีภาคเหนือภาคอีสานนะคะครบค่ะ
อ๋อภาคเหนืออันนั้นภาคเหนือภาคอีสานเหนือใต้ครับ
ลาบหมูลาบเป็ดลาบปลาดุกมียำไก่แซ่บ
ครับ เขายำไก่แซ่บยำไก่แซ่บเนี่ย ยำแบบไก่แซ่บยำแบบให้ใหม่ๆเลยนะครับลูกค้ามาสั่งได้ อร่อยครับอร่อย นี่ ตรงข้ามก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นไก่ทอดเกาหลีบายคุณแม่แจ็คนะคุณป้าแจ็คคือคุณแม่นี่แหละ ไก่ทอดนะครับจะเอาแบบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับคลุกไม่คลุกบอกแม่แม่ค้าได้นะครับ มีแบบเขย่าวิงแซบไม่แซบนะครับนี่ครับ สิบบาทเองนะครับชิ้นละสิบบาท อุดหนุนได้เลยนะครับตลาดครบวงจรข้างหลังก็จะเป็นร้านน้องปลาทอดเหมือนเดิม วันนี้มีทอดกระเทียมพริกไทย แล้วก็ราดพริกแล้วก็ทอดแบบกรอบๆนะครับอุดหนุนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่คุณแม่นะครับหอยตัวใหญ่ๆนะครับ ห้าสิบบาทครับร้อนๆเลย เรียกได้เดี๋ยวแม่ค้าจะหันหน้ากลับมาเอง <laughs> ซูมแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหมูสะเต๊ะคุณอ้อนนะครับย่างร้อนๆเหมือนเดิมชุดใหญ่ๆยี่สิบสองไม้หนึ่งร้อยบาทนะครับหาที่ไหนไม่ได้เห็นไหมย่างร้อนๆเลยอร่อยนะครับ โทรสอบถามโทรสั่งได้เบอร์โทรในคลิปนะครับก็แคปหน้าจอ มาแล้วตรงนี้ ไก่ทอด อิสลามนะครับปากใต้สวัสดีครับพ่อค้า ร้อนมากเลยหายไปนาน นี่กระทะใหญ่ๆทอดร้อนๆ สวัสดีครับมาแล้วนะครับ มีเมนูข้าวหมกไก่นะครับมี น้ำจิ้มรสเด็ดหอมเจียวข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับปากใต้นครศรีธรรมราชอร่อยครับอร่อยตลาดเราอร่อยทุกอย่างครับร้านไหนก็อร่อย เพิ่งมาเพิ่งมาวันนี้
คนแล้วมันไหวนะ นะจ๊ะ
หามาเลือกได้เลยนะครับโทรสั่งสอบถามได้เบอร์โทรมีให้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยเลยนะครับใครเข้ามาดูคลิปครับ นี่ก็มีข้าวหมก ข้าวหมกไก่ทอดไก่ต้มนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจร มาตรงนี้ก็จะเป็นซูชิข้าวปั้นเหมือนเดิมสวัสดีครับแม่ค้า
ปั้นเหมือนเดิมแม่ค้าหน้าใหม่
แม่ค้าหน้าใบ
ได้
แม่ค้าหน้าใหม่มาแล้วนะครับ
ไปคนเวลาเขาอ่ะ
มีห้าบาทสิบบาทเหมือนเดิมมีหลายหน้านะครับ
ค้าหน้าใหม่
<laughs> มีหลายหน้าแม่ค้าก็หน้าใหม่ด้วย อยากกินแบบไหนเลือกเอาเลยนะครับ ติดกันก็จะเป็นเวฟแอนหวานยำมั่วสวัสดีครับพี่เอ๋ เมนูยำเหมือนเดิมยำแซ่บๆจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ มีเมนูหลายอย่างครับหลายอย่างเป็นยำสดไม่สดนะครับ อร่อยอร่อยครับ ครับมีน้ำยำด้วยนะครับมีน้ำยำจำหน่ายด้วยนะครับขวดเล็กขวดใหญ่สั่งได้ครับ มาข้างหลังก็เป็นขนมครกนะครับขนมครกขนมครกนะครับตรงต้นประแดงเหมือนเดิมสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีครับ
ขนมครก
ซื้อกันได้นะคะเริ่มขายแล้วค่ะ
กำลัง กำลังแคะเลยครับร้อนมาก
มีหลายไส้นะคะ มีผักข้าวโพดเผือกกะทิค่ะ แวะมาซื้อกันได้นะคะ
แวะมาซื้อกันได้ครับมาคุณป้ากล้วยเบรกแตกมาแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเมนู
วันนี้มีมันม่วงนะคะกล้วยรสธรรมชาติค่ะรสชีสบาร์บีคิวรสเค็มนะคะ
ครับ
แล้วก็ขนมเปี๊ยะค่ะกลีบลำดวนค่ะ พวกนี้สามห้าสามอย่างร้อยนะคะเค้กกล้วยหอมค่ะทำใหม่ๆค่ะยี่สิบบาทจ้า
ครับ
แล้วก็มีน้ำหอมติดรถยนต์นะคะสามเก้าค่ะหนึ่งอันสามอันร้อยเลยค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ
ครับครับมาอุดหนุนได้นะครับ ไปไปข้างหลังซอยข้างหลังเลย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเป็นร้านไหนดีร้านนี้แหละ ทุกอย่างยี่สิบมาทุกวันเลยสวัสดีครับแม่ค้า ทุกอย่างยี่สิบอีกแล้วแกงเปิด แล้วก็ผักดองสามอย่าง น้ำพริกอร่อยอร่อยนะครับ
ยี่สิบบาทเลยค่ะ
ทุกอย่างยี่สิบเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แล้วก็มี
อันนี้จะเป็น
แหนม
หม่ำเนื้อค่ะอันนี้ไส้กรอกหมู
ครับ ครับ
ที่กั้นนี่แมงวันมัน
เออโอเคแล้วดีแล้วก้านไว้อย่างนั้นละดีแล้ว โอเคหมดหนุนได้นะเปิดทุกวันเจอเลยเดินเข้ามาเจอแม่ค้ายิ้มยิ้มแบบสวยๆรอเลยครับสวัสดีครับพ่อค้า อันนี้ย่างย่างครั้งเดียวเลยเหรอ <laughs> ก็จะมีไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับไซส์ L สามร้อยเก้าตัว ก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วก็ไซส์ M สองร้อยนะครับเก้าตัวเหมือนกัน อันนี้ไซส์ H นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตัวเหมือนกันทุกอย่างเก้า เก้าตัวหมดเลยนะครับ อุดหนุนได้นะครับเบอร์โทรนี้ ตรงข้ามก็เป็นคุณลุงรวยนะครับขนมบ้าบิ่นครับ บ้าบิ่นช้าง ร้อนๆเลย
กำลังออก
ลุงบอกว่าอันไหนไม่ร้อนบอกลุงได้ นะฮะ
ร้อนยันเตา
<laughs> ร้อนยันเตา <laughs> ร้อนยันเตาลุงบอกมาอุดหนุนลุงได้นะครับชุดมียี่สิบ สามสิบนะครับชิ้นละห้าบาทนะครับไม่แพงไม่แพงชิ้นใหญ่ๆสองชิ้นนี่ก็อิ่มเลยนะครับ
อ่าเลขดีเห็นไหม
ครับ
มีเลขด้วยนะ
มีเลขด้วยนะดูดีๆนะครับมาซื้อก็ดูดีๆ
ดูดีๆเดี๋ยวจะมีรางวัล
เอ่อดูดีๆมีโชคนะเพราะว่าลุงลุงก็ชื่อรวย ใครดูดีก็ได้ไปครับหวยออกที่นี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าใบ้หวยร้านลุง วันนี้น้องพีมาแล้วสวัสดีครับ เมื่อวานหยุด
ได้ค่ะ วันนี้มีครบทุกอย่าง
เมื่อวาน วันนี้มีครบทุกอย่างนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีหน้าอะไรบ้าง
มีลูกชิ้นลูกตาลกะทิ
มี ครับ
ลูกชิ้นลูกตาลข้าวโพดสลิมมะพร้าวขายดีสุด
ครับ อืม
แล้วก็รวมมิตรค่ะ
ครับ
ลอดช่องอันนี้รวมมิตรทับทิมกรอบ
ครับ
อ่า
แล้วก็มี
นมเฉาก๊วยนมสดรวมมิตรนมสด
โอเคเปิดทุกวันนะครับยี่สิบบาททุกอย่างนะครับ
ยี่สิบบาททุกอย่าง เปิดทุกวันค่ะแต่เมื่อวานไปธุระ
เปิดทุกวันเมื่อวานไปธุระนะครับแต่ทุกวันเปิดถ้าไม่เปิดก็โทรถามได้ในเบอร์โทรนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ เอ ซี ที่น่ารักใครอยากซื้อสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้วันนี้แพ็คคู่เลย
วันนี้พร้อมขายมาก พร้อมขายมากค่ะ
วันนี้พร้อมขายมาแพ็คคู่เลยอ่ะ
รอลูกค้า
วันนี้ว่างครับวันนี้ว่าง
วันนี้ว่างนะครับ
รอลูกค้าอย่างเดียวเลย
ค่ะ รอลูกค้าอย่างเดียว
ค่ะ
ลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
มาแบบไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ
<laughs> ไม่ต้องรอคิว พี่ก็จะห่อแบบ นี่ครับ
มาถึงก็ได้เลย
นี่ ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ
โฆษณาเต็มที่เลยครับ
นี่ลูกค้ารีบๆมาเลยนะครับมาช้าไม่ได้ทานนะครับ เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่มนะครับเอาเป็นสามทุ่มเลยนะครับเดินเข้ามาได้มืดๆก็เดินเข้ามาได้บางทีพี่เขาก็อยู่นะครับ นี่
ได้ค่ะ
นี่คุณ คุณพี่ร้านลาตีนะครับขนมจีบหมูล้วนสี่บาทนะครับอุดหนุนได้
ยิน
เปิดทุกวัน
ยินดีต้อนรับลูกค้า
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นหมูปิ้งคุณป้านะครับ สวัสดีครับ
เช้ารับเช้า
รอบอันนี้อันนี้รอบบ่ายนะครับรอบเช้าอยู่หน้าตลาดนะครับ ก็จะมีข้าวจี่นะครับหมูปิ้งนะครับ ไก่ป๊อปนะครับมีแจ่วปลาร้า ป้าเขาก็เปิดตอนเช้าด้วยนะครับหน้าตลาดมาได้ตั้งแต่กี่โมงครับป้าเปิดตั้งแต่กี่โมงครับตอนเช้า
ตั้งแต่ตีห้า
ตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับตอนเช้าหน้าตลาดเลยครับ
ค่ะ
ตีห้าเลยแล้วก็บ่ายๆก็สามโมงเย็นก็มาที่นี่เลยในตลาดครับ อยากกินแบบไหนมาได้เลยครับ ตรงข้ามก็จะเป็นนี่เลยครับ ลาบนะครับอาหารอีสาน ร้านคุณลุงเหลาเหลาอาหารอีสานสวัสดีครับคุณป้า ก็จะมีลาบปลาดุกนะครับลาบหอยนะครับลาบหมูนะครับ ลาบคั่วหมูครับน้ำตกหมูนะครับลาบเป็ด แล้วก็ หน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้ ครับ ข้างหลังก็จะเป็นปลาร้าสับทรงเครื่องกำลังทำครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาถึงตลาดครับ มาอุดหนุนได้นะครับที่ร้านตลาดเปิดทุกวันนะครับร้านเปิดทุกวัน ตรงนี้ก็เป็นวัฟเฟิลนะครับวัฟเฟิล ก็จะมีแบบไม้ไส้กรอกสิบบาทชิ้นใหญ่ๆครับ แล้วก็เป็นแบบเป็นแผ่นนะครับมีข้าวโพดนะครับข้าวโพดลูกเกดนะครับลูกเกดผลไม้รวม choc chip นะครับอร่อยร้อนๆเลยครับสั่งได้นะครับเปิดทุกวันเหมือนกันบ่ายสองโมงครึ่งสามโมงจะถึงเกือบสองทุ่มนะครับตลาดครบวงจรนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นต้มยำนะครับสวัสดีครับ วันนี้มีต้มยำกระดูกหมูนะครับ ห้าสิบบาท ต้มยำไข่ปลาวันนี้มีไข่ปลามานะครับ แล้วก็ต้มยำขาหมูนะครับ ที่เขาเปิดทุกวันบ่ายสามโมงไปถึงเกือบสองทุ่มนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรของกินเยอะนะครับ อยากกินร้านไหนเดินดูได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวครับเดินดูได้ทุกร้านถูกใจแล้วค่อยซื้อตรงนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลามาแล้วสวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ